เริ่มน้อมขอขมากรรมนะทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่ทุกเหล่าชั้นภูมิ ที่พ่วงพันสัมพันธ์มากับทุกชั้นทุกภูมิน้อมจิตน้อมใจกราบขอขมากรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกหมู่ทุกเหล่า ในทุกชั้นทุกภูมิ ขอนอบน้อม ต่อองค์พุทธะ องค์มหาพุทธะ ทรงได้โปรดเป็นประธาน ขอประกาศสละประกาศถอน พันธสัญญา คำมั่นสัญญา สัจจะอธิษฐาน ที่เป็นข้อผูกมัด ต่อบุคคลใดก็ตาม สถานที่ใดก็ตาม ต่อสิ่งใดก็ตาม ที่หลงตั้งขึ้น ในทุกภพทุกชาติ ขอประกาศสละประกาศถอน การตั้งจิตอาฆาต ผูกพยาบาท จองเวรจองกรรม ต่อบุคคลใดก็ตาม และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา ความยินดีพอใจ ในรูปรสกลิ่นเสียง ในสัมผัสธรรมารมณ์ ในกามคุณทั้งหลาย ในสุนทรีทั้งหลาย ในความบันเทิงเริงรมย์ ความสุขสบายทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา ในหน้าที่การงาน ในสามีภรรยา ในบุตรธิดาทั้งหลาย ในลูกหลานบริวาร ในญาติสนิทมิตรสหาย ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ในที่อยู่อาศัย ในปัจจัยสี่ ขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา ในธรรมวิเศษทั้งหลาย ในตบะฌานญาณ ในฤทธิเดชอำนาจ ในมรรคผลนิพพาน ในบุญบารมี ในอธิวาสนาทั้งหลาย ที่ตั้งจิตปรารถนา บำเพ็ญเอาทั้งหลาย
บำเพ็ญเอาทั้งหลาย
สั่งสมเอาทั้งหลาย
สั่งสมเอาทั้งหลาย
ซึ่งบารมีทั้งหลาย
ซึ่งบารมีทั้งหลาย
เพื่อความเป็นพุทธะ
เพื่อความเป็นพุทธะ
ความเป็นโพธิสัตว์
ความเป็นโพธิสัตว์
หรือเพื่ออรหันต์ก็ตาม
หรือเพื่ออรหันต์ก็ตาม
และเหล่าข้าพเจ้า
และเหล่าข้าพเจ้า
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ในกรรมหนึ่งกรรมใด
ในกรรมหนึ่งกรรมใด
ตั้งแต่จิตเริ่มต้น
ตั้งแต่จิตเริ่มต้น
ที่อุปโลกมา
ที่อุปโลกมา
ในสังสารวัฏ
ในสังสารวัฏ
หากได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์
หากได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์
เป็นสหชาติ
เป็นสหชาติ
กับองค์มหาบารมี
กับองค์มหาบารมี
แห่งองค์คุณพุทธะ
แห่งองค์คุณพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระมหาปัจเจกพุทธเจ้า
พระมหาปัจเจกพุทธเจ้า
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
พระอริยบุคคล
พระอริยบุคคล
เราครุครูบาอาจารย์
เราครูครูบาอาจารย์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
ผู้มีคุณทั้งหลาย
ผู้มีคุณทั้งหลาย
บูรพกษัตริย์เจ้า
บูรพกษัตริย์เจ้า
ภาคส่วนทั้งหลาย
ภาคส่วนทั้งหลาย
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
หากมีใจปฏิเสธ
หากมีใจปฏิเสธ
มีกรรมวิบากใดๆ
มีกรรมวิบากใด
ที่เคยประมาทล่วงเกิน
ๆที่เคยประมาทล่วงเกิน
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
ไม่โดยว่างต่อว่าง
ไม่โดยว่างต่อว่าง
ไม่โดยนิพพานต่อนิพพาน
ไม่โดยนิพพานต่อนิพพาน
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ในการเวียนว่ายตายเกิด
ในการเวียนว่ายตายเกิด
หากได้เบียดเบียน
หากได้เบียดเบียน
ได้ทำร้ายทำลาย
ได้ทำร้ายทำลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ได้ถือกำเนิด
ได้ถือกำเนิด
ได้จุติอาศัย
ได้จุติอาศัย
ในแว่นแคว้นต่างๆหากได้เบียดเบียน
ในแว่นแคว้นต่างๆหากได้เบียดเบียน
กอบโกยเอาผลประโยชน์
กอบโกยผลประโยชน์
จากสรรพสัตว์ทั้งหลาย
จากสรรพสัตว์ทั้งหลาย
จากบุคคลทั้งหลาย
จากบุคคลทั้งหลาย
ให้ต้องลำบาก
ให้ต้องลำบาก
ให้อยู่ยากลำบาก
ให้อยู่ยากลำบาก
เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ต่อเหล่าเจ้ากรรมนายเวร
ต่อเหล่าเจ้ากรรมนายเวร
ต่อคู่กรณีกรรมทั้งหลาย
ต่อคู่กรณีกรรมทั้งหลาย
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
และหากสิ่งใด
และหากสิ่งใด
ที่ได้เคยปฏิเส ธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
เคยลังเลสงสัย
เคยลังเลสงสัย
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อการประกาศสัจธรรม
ต่อการประกาศสัจธรรม
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
หรือลังเลสงสัย
หรือลังเลสงสัย
ในศาสตร์แห่งการโปรดสรรพสัตว์
ในศาสตร์แห่งการโปรดสรรพสัตว์
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
การจับผิดจับถูก
การจับผิดจับถูก
หลงวิพากษ์วิจัยวิจารณ์
หลงวิพากษ์วิจัยวิจารณ์
เปรียบเทียบเทียบเคียง
เปรียบเทียบเทียบเคียง
ในอธิวาสนาบารมี
ในอธิวาสนาบารมี
ในเรื่องอจินไตย
ในเรื่องอจินไตย
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
ในแต่ละพระองค์
ในแต่ละพระองค์
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
เคยตำหนิติเตียน
เคยตำหนิติเตียน
เคยกีดกันขัดขวาง
เคยกีดกันขัดขวาง
ต่อการให้การเสียสละ
ต่อการให้การเสียสละ
ต่อการบวชทั้งหลาย
ต่อการบวชทั้งหลาย
ต่อการเกื้อกูล
ต่อการเกื้อกูล
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
ของตนเองก็ตาม
ของตนเองก็ตาม
ของบุคคลอื่นก็ตาม
ของบุคคลอื่นก็ตาม
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ได้เคยเป็นเหตุ
ได้เคยเป็นเหตุ
นำพาสรรพสัตว์
นำพาสรรพสัตว์
ให้ลุ่มหลงมัวเมา
ให้ลุ่มหลงมัวเมา
ในอบายมุขทั้งหลาย
ในอบายมุขทั้งหลาย
สิ่งเสพติดทั้งหลาย
สิ่งเสพติดทั้งหลาย
สุรายาเมาทั้งหลาย
สุรายาเมาทั้งหลาย
หลงไหลเพลิดเพลิน
หลงไหลเพลิดเพลิน
ในการเป็นการอยู่
ในการเป็นการอยู่
ในการใช้ชีวิต
ในการใช้ชีวิต
หลงไหลเพลิดเพลิน
หลงไหลเพลิดเพลิน
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในสัมผัสธรรมารมณ์
ในสัมผัสธรรมารมณ์
ในกามคุณทั้งหลาย
ในกามคุณทั้งหลาย
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยเป็นเหตุ
ที่เคยเป็นเหตุ
แห่งการทะเลาะเบาะแว้ง
แห่งการทะเลาะเบาะแว้ง
การขัดแย้ง
การขัดแย้ง
ความแตกแยก
ความแตกแยก
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
ในหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ในหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ในพุทธบริษัทสี่
ในพุทธบริษัทสี่
ในโลกสังคม
ในโลกสังคม
แห่งสังสารวัฏ
แห่งสังสารวัฏ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
ในทุกกรณีกรรม
ในทุกกรณีกรรม
ที่สร้างสมุทัย
ที่สร้างสมุทัย
สร้างเหตุแห่งทุกข์
สร้างเหตุแห่งทุกข์
แก่สังสารวัฏ
แก่สังสารวัฏ
น้อมองค์มหาบารมี
น้อมองค์มหาบารมี
ทรงได้โปรดเมตตา
ทรงได้โปรดเมตตา
ยกโทษ
ยกโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
แก่เหล่าข้าพเจ้า
แก่เหล่าข้าพเจ้า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ณการบัดนี้ด้วยเท
ณ
ิ
การบัดนี้ด้วยเทอญ
น อาโหสิ อาโหสิ อาโห สิ ต่อไปก็จะได้น้อมถวายสังฆทานพร้อมกัน และเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
และเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ทุกแว่นแคว้นดินแดน
ทุกแว่นแคว้นดินแดน
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ต่อสมเด็จองค์ปฐม
ต่อสมเด็จองค์ปฐม
องค์คุณพุทธะ
องค์คุณพุทธะ
ในทุกๆพุทธันดร
ในทุกๆพุทธันดร
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
ในทุกๆพุทธเกษตร
ในทุกๆพุทธเกษตร
ผู้โปรดสรรพสัตว์ตลอดกาล
ผู้โปรดสรรพสัตว์ตลอดกาล
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ทรงได้โปรดเป็นประธาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มหาสังฆทาน
มหาสังฆทาน
ทั้งในภาคหยาบ
ทั้งในภาคหยาบ
และในภาคทิพย์
และในภาคทิพย์
และการเสียสละ
และการเสียสละ
การเกื้อกูลทั้งหลาย
การเกื้อกูลทั้งหลาย
ที่มีมาแล้ว
ที่มีมาแล้ว
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เป็นมหาสังฆทาน
เป็นมหาสังฆทาน
ต่อองคุณทั้งหลาย
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
ทรงได้โปรดรองรับ
ทรงได้โปรดรองรับ
มหาสังฆทาน
มหาสังฆทาน
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้า
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้า
บุญกุศลทั้งหลาย
บุญกุศลทั้งหลาย
อานิสงส์ทั้งหลาย
อานิสงส์ทั้งหลาย
ที่บังเกิดขึ้นแล้ว
ที่บังเกิดขึ้นแล้ว
จากการถวาย
จากการถวาย
มหาสังฆทาน
มหาสังฆทาน
ในทุกครั้งทุกครา
ในทุกครั้งทุกครา
ขอให้เหล่าเจ้ากรรมนายเวร
ขอให้เหล่าเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวร
บุพการี
บุพการี
บิดามารดา
บิดามารดา
ผู้มีคุณทั้งหลาย
ผู้มีคุณทั้งหลาย
ลูกหลานบริวาร
ลูกหลานบริวาร
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
และคู่กรณีกรรม
และคู่กรณีกรรม
ของทุกชั้นทุกภูมิ
ของทุกชั้นทุกภูมิ
ทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกแว่นแคว้นดินแดน
ทุกแว่นแคว้นดินแดน
ที่มีกรรมร่วมกันมา
ที่มีกรรมร่วมกันมา
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
แม้ไม่มีกรรมสัมพันธ์
แม้ไม่มีกรรมสัมพันธ์
มากับเหล่าข้าพเจ้า
มากับเหล่าข้าพเจ้า
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
อบายภูมิทั้งสี่
อบายภูมิทั้งสี่
สัมภเวสี
สัมภเวสี
วิญญาณเร่ร่อน
วิญญาณเร่ร่อน
จงได้มีส่วน
จงได้มีส่วน
ในมหาสังฆทาน
ในมหาสังฆทาน
ในความสว่างไสว
ในความสว่างไสว
แห่งพระสัจธรรม
แห่งพระสัจธรรม
ขอให้ลุล่วง
ขอให้ลุล่วง
ไม่ติดไม่ขาด
ไม่ติดไม่ขัด
ไม่ข้องไม่คา
ไม่ข้องไม่คา
ในทุกโทษทั้งหลาย
ในทุกโทษทั้งหลาย
ในกรรมเวรทั้งหลาย
ในกรรมเวรทั้งหลาย
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ไปตลอดกาลและนานเท
ไปตลิอดกาลนานเทอญ
น